ดวงนี้เขาเกิดวันที่ 8 พฤษภาคม 2524 เวลาเกิดคือ 22.59 เปิดปฏิทินแล้วตรงกับวันศุกร์เดือน 6 ปีละกา อันนี้เราจะถ่ายปฏิทินลงไปให้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงยังไงก็แย้งมานะคะ บางทีเราก็ หลงหลงลืมลืมแต่ว่าถ่ายปฏิทินลงไปให้เดี๋ยวนี้จะตั้งอย่างนี้เลยนะคะ ทุกดวงที่ดูจะถ่ายปฏิทินลงให้ดูเลยว่าเราเปิดปฏิทินแล้วมันตรงกับวันอะไรเดือนอะไรนะคะ ตรงนี้ปีละกามันนับแล้วมันได้10นะชวด1ฉลู2แล้วนับแล้วปีละกามันนับได้10มันเกิน7ก็ต้องเอา7ไปลบ7 7ลบ10เหลือ3อันนี้ฐานวันเกิดคือเดือนวันศุกร์คือใช้เลข6ได้เลย ส่วนเดือน6เนี่ยก็ใช้เลข6ลงไปได้เลย ส่วนฐานปีเกิดเนี่ยปีละกาก็ลบแล้วมันได้3ใช่ไหมก็ลบเอา3มาตั้งได้เลย ก็6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 3 4 5 6 7 1 2 ตั้งอย่างนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เอา3ฐานเนี่ยมาบวกกันข้างล่างเนี่ยบวกแล้วได้15 15เนี่ย เป็นกำลังของดาวจันทร์เห็นไหม15 18เนี่ยคือมหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็ส่วนไอ้ตรงเลข7เนี่ยมันเป็นดาวเสาร์น้อยเห็นไหมตรงนี้เป็นเสาร์น้อยนะ ส่วนเลข10ตรงนี้ถ้าดาวเสาร์ในทักษาเป็นอะไรตรงนี้ก็จะต้องเป็นตามนั้นด้วย ตรงนี้เป็นบริวารในทักษานะ และตรงนี้13หมายถึงอะไร เลข13เนี่ยคือมหาอุดหมายถึงวาสนา แต่ต้องดูด้วยว่ามันอยู่ใต้ฐานอะไรที่ใต้ฐานพยายะใช่ไหมใต้ฐานการเงิน ใต้ฐานหินะ การเงินก็ถือว่ามหาอุดคือวาสนาก็ดีแต่มันก็ถ้าจะอ่านพื้นกำเนิดก็หมายถึงว่า วาสนาในเรื่องการเงินตั้งแต่พื้นกำเนิดก็ถือว่าดีนะเพราะเป็นมหาอุด ส่วนเลข9เนี่ยคืออะไรหรือเปล่าเลข9คือดาวเกต12เนี่ยคืออะไร12นี่คือราหูราหูในฐานทักษะคือเลข8นั่นคือราหูนะคะ และเรามาดูที่ว่าเรานับของเขาพศเกิดของเขาอะพศเกิด2524ลบ2566อายุเขาย่าง42มันจะเต็มแล้วนะไม่กี่วันเองอะเราจะไม่ดูนะ เราจะบวก1มาได้เลย คือจะดูอายุย่าง เพราะว่าไม่กี่วันนะเดี๋ยวจะผ่านแล้วเราดูอนาคตข้างหน้าไปดีกว่านะคะ ถ้างั้นก็ต้องบวก1เป็นอายุ 43 นะคะ ตรงเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเรามาดูที่นับอายุ 43 ของเขาเขาเกิดวันศุกร์ใช่ไหมวงตรงวันศุกร์เลข 6 ได้เลย แล้วเขาอายุเท่าไรเราจะดูอายุ 43 เราดูตรงนี้อายุ 43 นับไปเลยช่องละ 10 10 20 30 40 41 42 43 43 อายุตกตรงนี้เลยนะ อายุตกตรงไหนตรงดาวเสาร์ดาวเสาร์ตรงนี้ก็ต้องเป็นตั้งมาตรงนี้เลยว่าบริวาร ตรงนี้ก็เป็นบริวาร อายุเดชสีมูละ อุสาหะ มนตรีกาลีนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนความหมายกันก่อนว่าบริวารหมายถึงอะไรในทักษะตรงนี้ความหมายนะบริวารหมายถึงลูกน้อง ลูกน้องคนรับใช้อายุหมายถึงอะไรอายุนะหมายถึงความเป็นอยู่สุขภาพถ้าอายุตกหินะจะสิ้นชีวิตอายุตกสุภะจะได้ไปต่างประเทศนะคะดู นะคะแล้วของเขาตรงนี้นะ ราหูเป็นเดชเดชหมายถึงอะไรเดชหมายถึงความสามารถทำได้นะคะสามารถทำได้ในสิ่งที่ไปเกาะในเรื่องนั้นๆนะคือเราจะไปดูว่ามันเกาะเรื่องอะไร ในเนี่ยราหูไปเกาะเรื่องอะไรสามารถทำได้เดชตรงไหนนี่ทาสีคือครอบครัวพันธุทำได้หมายถึงอะไรพันธะหมายถึงว่าพันธุหมายถึงบ้านรถ ที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเราดูตรงพันธุนะแล้วเลข2ตรงหมายถึงปะปิตาหมายถึงอะไรเจ้านายผู้ชายหรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือว่าพ่อฝ่ายชายนะคะเรามาดูใช่ไหมอายุเดชแล้วเรามาดูอะไรสีหมายถึงอะไรสีหมายถึง การที่ได้มาโชคดีความสิ่งที่ดีเนี่ยคือสีมูละคือความมั่นคงมูละหมายถึงอะไรมูละหมายถึงถิ่นฐานบ้านทรัพย์สินมูละตกสุภาได้ต่างประเทศมูละตกมรณะพยายะจะขายที่ดินได้แล้วอุตสาหะอุตสาหะตรงดาวจันทร์อุตสาหะหมายถึงอะไร อุตสาหะหมายถึงความคิดความพยายามที่คิดอยู่ในใจคิดจะทำอะไรนะคะแล้วมนตรีหมายถึงอะไรมนตรีหมายถึงคนช่วยเหลือสนับสนุนถ้าเกิดว่าปัตตนิมนตรีจะได้คู่ช่วยเหลือสนับสนุนกาลีหมายถึงอะไรกาลีเนี่ยคือสิ่งที่เสียเรามาดูว่ามันเสียยังไงถ้ามันอยู่กัมมะกัมมะกาลีถ้ามาอยู่ในเรือนกัมมะกัมมะกาลีก็จะอ่านยังไงกัมมะกาลีก็จะอ่านว่าการงานไม่โยกย้ายก็ลาออกแต่ตรงนี้ไม่ใช่ดวงนี้นะแต่ว่าถ้าเรื่องการเงินล่ะกาลีการเงินนะถ้าเกิดทานังกาลีก็คือ จะมีปัญหาเรื่องเงินจะเสียเงินนะคะเดี๋ยวเราทั้งนั้นเรามาอ่านตรงนี้เลยของเขาเดินมาจริงๆว่าของเขาดาวพุธกาลีเห็นไหมดาวพุธของเขากาลีกาลีของเขามีดาวพุธมี3ฐานมันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างฐานที่1โภคากาลีโภคากาลีเราอ่านอย่างไรไม่ขายก็ต้องจำนองจำนำหลักทรัพย์นะคะแล้วกาลีตัวที่2อยู่ตรงไหนอลิกาลีอลิกาลีคืออะไรจะได้เงินกู้จะกู้หนี้ยืมสินจะมีการกู้หนี้ยืมสินแล้วก็สุภกาลีเนี่ยคือจะไปต่างประเทศเดี๋ยวจะไม่ได้ไปแต่ว่าไอ้3ฐานแล้วพาอ่านไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่ได้มาทั้ง3ตัวนะเพื่อนๆทุกอย่างไม่ว่าสีกาลีมันจะมาเนี่ยมันจะมี3ฐานก็จริงแต่มันมาตัวใดตัวหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะมาแม้แต่เราดูดวงตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะมาก็คอยดูมันอยู่นะว่าเอ้ยตรงนี้อะไรดีอะไรเสียเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วตรงนี้สุภกาลีคือได้อะไรแต่ตำแหน่งไม่ถูกใจถ้าสุภกาลีเราจะทายอย่างนี้ได้ตำแหน่งไม่ถูกใจแล้วเราดูของเขาที่ดาวสีของเขาเลข6เลข6ดาวสีเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างมันอยู่ตำแหน่งอัตตะอัตตะตัวตนของเราหมายถึงเนี่ยสีหมายถึงตัวตนของเราก็ดีนะดีตนุตกสีก็ถือว่าดีเพราะว่าตัวตนของเราสีแล้วมาดูอะไรอีกตัวหนึ่งลาภะตกสีลาภะตกสีเราทายอย่างไรปีนั้นจะมีโชคจะมีโชคลาภนะคะ ดวงนี้บอกได้เลยว่าทำไมรู้ไหมแล้วเดี๋ยวมาดูมูละอ่านตรงนี้ก่อนอ่านสีใช่ไหมสีกาลีอ่านไปแล้วใช่ไหมแล้วมาดูฐานข้างล่างของเขาที่15มันเนี่ยมันเป็นอะไร15เป็นกำลังของดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นอุตสาหะไอ้เลข15มันก็เป็นอุตสาหะไปด้วยและอุตสาหะมันไปโตไปเจอตรงไหนเห็นไหมมรณะอุตสาหะ ปุตตะ อุตสาหะอุตสาหะเนี่ยก็หมายถึงอะไรมรณะอุตสาหะมรณะหมายถึงอะไรต่างประเทศมรดกนะคะปุตตะหมายถึงอะไรก็คิดเรื่องนั้นอุตสาหะคือความคิดความวิตกกังวลวิตกกังวลเรื่องอะไรตรงนี้ปุตตะคือบุตรบริวารคนรอบๆข้างแล้วมาตาหมายถึงอะไรมาตาหมายถึงแม่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะคะแล้วเรามาดูซิว่าของเขาละอ่านสีไปยังละอ่านสีไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมลาภะตกสี ถือว่าดีนะปีนี้มีโชคลาภถูกหวยแน่นอน 100% ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ เนี่ยเลยมันเกิดไปแล้วเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้บ้างนะเผื่อได้รางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างเพราะอะไรการเงินเป็นมูละเห็นไหมมูละของเขาเลขอะไรเลข1ดาวอาทิตย์เป็นมูละเห็นไหมบริวารอายุเดชสีมูละมูละหมายถึงอะไรถิ่นฐานหรือว่าถ้าเป็นการเงินเนี่ย เป็นเงินก้อนจะได้เงินก้อนนะเนี่ยเห็นไหมถึงบอกเลยว่าจะถูกหวยแน่นอน 100% เพราะอะไรเรามาดูการเงินบางคนตรงนี้เป็นสีแต่ว่าการเงินเข้าไม่ได้เราก็บอกได้เลยว่า50 50ไม่ได้แต่เดินไอ้ดวงนี้เราบอกกล้าบอกได้เลยว่าเลยมันเกิดไปแล้วถูกหวยแน่นอน 100% เพราะว่าการเงินเขาได้การเงินด้วยเห็นไหม นะคะแล้วก็มาดูที่มูละมันมากี่ตัวมูละมันเลข1มันมี3ฐานอะไรมั่งเราอ่านไปทั้ง3ฐานสัจฉะมูละสัจฉะมูละอ่านอย่างไรเพื่อนฝูงญาติพี่น้องการติดต่อการเจรจาอะไรเนี่ยถือว่าดีเพราะมูละมันถือว่าดีสิ่งที่ไม่ดีมันก็คือแค่กาลีนะมันไม่ดีแค่นั้นแหละแล้วไอ้ตรงมูละทาสาทาสาหมายถึงงานส่วนรวมก็ถือว่าดีมูละนะแล้วเรามาดูซิดาวอายุของเขาอะดาวอายุดาวพฤหัสเป็นดาวอายุใช่ไหมดาวพฤหัสมันอยู่ตรงไหนอายุเนี่ยมันหมายถึงอะไรอายุหมายถึงความเจ็บป่วยถ้ามันมาอยู่เรื่องเงินก็ถือว่าดีถ้าเห็นว่าปัตตนิตกอายุ ปัตตนิตกอายุเราทายอย่างไรถ้าเรามีคู่อยู่แล้วนะให้ระวังคู่เจ็บป่วยแต่ถ้ายังไม่มีคู่นะคนโสดหมายถึงว่าอะไรปีนั้นน่ะจะเจอคู่เข้ามาโสดนะจะมีคู่เข้ามาแต่จะแต่งหรือไม่แต่งในอีกเรื่องนึงนะแล้วมัชฌิมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยไปนั่งอ่านมาหรอกเพราะว่ามันเป็นมัชฌิมามันคือกลางๆแล้วอีกตัวหนึ่งอมกรรมะตกอายุกรรมะตกอายุอายุคือความเป็นอยู่ก็ยังการงานไม่มีปัญหาเราก็ยังทำงานอยู่นะหลังวันเกิดเนี่ยแล้วเรามาดูที่ข้างล่างเห็นไหมไอ้ดาวเสาร์ของเขามันเป็นอะไรเป็นบริวารไอ้ตรงนี้มันก็เป็นบริวารมันก็เลยไม่มีผลอะไรเห็นไหมดาวเสาร์เนี่ยเสาน้อยเลข7คือเสาน้อยเลข10คือกำลังของดาวเสาร์มันก็เป็นดาวเสาร์กำลังของดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์ตัวนี้มันเป็นอะไรมันก็เป็นไปด้วยถ้ามันเป็นสีกาลีมันก็ต้องชิ่งถ้าข้างล่างเนี่ยมันเป็นดาวถ้ามันเป็นสีนะแต่ไม่ใช่ดวงนี้นะพูดถึงว่าบางคนก็ถามมาเขาไม่เข้าใจ ถ้าเกิดตรงนี้สีมันไปเจอตรงนี้ก็ถือว่าดีแต่มันก็ต้องอ่าน3ฐานไปเลยถ้าสีไปโชว์ไปเจอตรงไหนไปชิ่งไปถึงฐานบนฐานบวกเนี่ยมันเป็นเลขอะไรถ้าเป็นเลข5ก็อ่านดูเลข5ทั้ง3ฐานไปได้เลยนะคะแต่ตรงนี้มันเป็นอายุนะคะพูดถึงว่าดวงอื่นๆบางทีเขาสงสัยว่าเราจะอ่านยังไงถ้าเป็นดาวราหูเนี่ยไปชนตรงไหนก็ไปอ่านไปตามนั้นอย่างดาวราหูใช่ไหมมันอยู่ใต้ฐานอะไรใต้ฐานคือเลข2เราก็ต้องดูเลข2มันมี3ฐานอ่านไปทั้ง3ฐานเลยทาสีพันธุ แล้วก็มาไอปิดตาแต่ตรงนี้ไม่ใช่นะละพาหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆจะดูเนี่ยจะเล่นอะไรแล้วลองเพื่อนๆลองตั้งดูก็ได้ตั้งแบบนี้แล้วเราอยากดูอะไรล่วงหน้าตั้งอายุไปได้เลยอยากรู้ว่าล่วงหน้าอายุอีก5ปีอะไรจะเกิดขึ้นนับไล่ไปได้เลยค่ะก็ไล่เลยว่ามันจะถึงตอนไหนก็ดูเล่นสีกาลีไปก่อนเลยมูละอุตสาหะอย่ามาดูที่ตรงนี้ดาวอุตสาหะเขาอยู่ตรงไหน อุตสาหะของเขาคือดาวอะไรดาวจันทร์เลข2อุตสาหะอุตสาหะมันอยู่ตรงไหนพันธุอุตสาหะพันธุอุตสาหะเราอ่านอย่างไร คิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าคิดเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดิน ส่วนใหญ่พันธุเนี่ยมันจะมาเรื่องรถมากกว่าหรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะเท่าที่เราดูของเราผ่านมาถ้าเรื่องบ้านที่ดินเรามาดูโภคาโภคาเนี่ยถึงจะดีกว่าถ้าโภคาเป็นสีคือจะได้บ้านหรือที่ดินแต่ถ้าพันธุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถหรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะลองไปเล่นๆดูแล้วว่าตัวไหนมันมามันตรงกว่าเพื่อนๆก็จดสถิติไว้นะคะแล้วดาวจันทร์เห็นไหมอุตสาหะคือคิดวิตกกังวลเรื่อง ปิตาหมายถึงญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายหรือพ่อแต่มันไม่ได้น่าจะมาตรงนี้เราคิดว่าน่าจะคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเราก็อ่านรวมๆไปไม่รู้ตัวไหนมันจะมา แล้วคิดนี่ไงทาสีหมายถึงอะไรครอบครัว คิดเรื่องครอบครัวใช่ไหมแต่มันเป็นเดชนะเห็นไหมเดชไปเกาะสีเห็นไหมไอเดชไปเกาะอุตสาหะเห็นปะเนี่ยอุตสาหะเห็นปะ เดชไปเกาะถือว่าเขาเดชไปเกาะตรงไหนก็ถือตรงนั้นยังเป็นมีอำนาจเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมและตรงเพื่อนๆก็พาอ่านตรงนี้เล่นๆหมายถึงเล่นสีกาลีมูละอุตสาหะเล่นอย่างนี้ไงเล่นสีกาลี มูละอุตสาหะมนตรีหมายถึงอะไรถึงจะสอนร่วมไปด้วยมนตรีหมายถึงคนช่วยเหลือนะคะมนตรีเนี่ยเราจะพาอ่านว่ามนตรีเนี่ยที่จริงมันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมนตรีมาตามนตรีหมายถึงอะไรแม่หรือเจ้านายผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ย จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราดีปุตตะหมายถึงบุตรบริวารคนรอบๆข้างเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลเราดีอ่ะพาทวนอีกครั้งตรงนี้นะสีคือตัวเองเนี่ยเป็นสีตนุเป็นสีแล้วลาภะตกสีก็บอกได้เลยว่าถูกหวยแน่นอน 100% เพราะการเงินเห็นมาการเงินมันเนี่ยมูละ ดวงนี้เขาเกิดวันที่1ธันวา2522เวลาเกิดคือ 8.40 น.นะแล้วเขาเปิดปฏิทินแล้วตรงกับวันเสาร์เดือน 1 ปีมะแมนะคะ แล้วเรามาตั้งฐานยังไงนี่ฐานวันเกิดเดือนเกิดปีเกิด วันเกิดถ้าเกิดวันเสาร์เลข7ตั้งได้เลยเดือน1เอาเลข1เราตั้งได้เลยส่วนปีมะแมเนี่ยเรานับแล้วมันได้8เพราะ8เนี่ยมันเกิน7เราจะไม่เกิน7ตัวในเมื่อมันเกิน7ตัวก็เอา7ไปลบ7ลบ8เหลือ1ก็เป็นฐานปีเกิดนะคะแล้วก็เป็น7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7นะคะเรียงอย่างนี้ไปนะคะเรียงอย่างนี้ไปได้เลยนับแบบนี้ไปได้เลยจะไม่เกิน7ตัวแล้วตรงนี้บวกกันแล้วได้9ได้9เนี่ยเลข9คือดาวเกตนะคะแล้วส่วนตรงนี้บวกกันได้เลข5เลข5เนี่ยหมายถึงอะไรเลข5เนี่ยมันคือดาวพฤหัสน้อยเพราะเลข5เนี่ยคือดาวพฤหัสเป็นดาวพฤหัสน้อยส่วนเลข8นั่นคืออะไรกำลังของดาวอังคารดาวอังคารมีกำลัง8เห็นไหมคะตรงนี้ก็ต้องเป็นกำลังของดาวอังคารส่วนตรงนี้เลข11หมายถึงอะไร11หมายถึงราชาโชคได้อะไรมาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองส่วนเลข14เนี่ยคือจักรพรรดิคือจักรพรรดิหมายถึงอะไรเครดิตชื่อเสียงนะคะและส่วน17เนี่ยมันเป็นกำลังของดาวพุธเห็นไหมดาวพุธมีกำลัง17นะคะส่วน20เนี่ยมันเป็นดาวเสาร์ยกกำลัง2เห็นไหมดาวเสาร์ยกกำลัง2เนี่ยคือ20ตรงนี้ก็ถ้าดาวเสาร์เป็นอะไรในทักษะตรงนี้ก็เป็นตามนั้นไปด้วยนะคะแล้วเรามานั่งทักษะที่ของเขาเกิดวันอะไรเขาเกิดวันเสาร์ เขาเกิดวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยเห็นไหมเอาตั้งวงตรงเลข7ได้เลยวันเสาร์แล้วเรามานับอายุของเขาเขาเกิดพ.ศ. 2522ลบ2566ได้ลบแล้วมันได้44อายุเขาย่าง44นะคะ44อายุย่าง44แล้วนับยังไงวงตรงวันเสาร์เลยตรงนี้ค่ะเขาเกิดวันเสาร์วงตรงนี้แล้วนับไป44 10 20 30 40 41 42 43 44 44อายุตกตรงดาวอังคารนะคะตรงนี้ก็จะต้องเป็นเห็นไหมบริวารอายุเดชสีดาวพฤหัสเป็นสีมูละอุสหะมนตรีกาลีดาวจันทร์เป็นกาลีดาวพฤหัสเป็นสีในเมื่อดาวจันทร์เนี่ยเป็นกาลีเรามาใส่เลยว่าใน21เรือนของเขาอยู่ตำแหน่งไหนเห็นไหมเนี่ยกาลีเขาอยู่ตำแหน่งไหนการเงินทานังคือการเงินกระดุมพระการเงินสุภะคือต่างประเทศหรือ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสุภะเนี่ย แล้วเรามาดูซิว่าดาวอะไรของเขาเป็นสีดาวพฤหัสเป็นสีมันจะมี3ฐานแล้วก็ดูอะไรเป็นฐานเป็นสีสีโภคาเป็นสีปุตตะเป็นสีพยยะตกสีนะคะแล้วเรามาอ่านสีก่อนสิว่าตรงไหนเป็นสีอ่านอย่างไรโภคาเป็นสีแล้วอ่านอย่างไรโภคาเป็นสีคือจะได้บ้านหลักทรัพย์ที่ดินนะคะแล้วก็ปุตตะเป็นสีปุตตะเป็นสีหมายถึงอะไรการคิดเริ่มอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆเนี่ย ดีนะคะบุตรบริวารคนรอบๆข้างดีพยายะหมายถึงอะไรพยายะหมายถึงการเจ็บป่วยหรือ ลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นถือว่าดีเพราะมันเป็นสีแล้วเราอ่านทั้ง3ฐานแต่ว่าเราไม่รู้ตัวไหนมันจะมานะไม่ว่ามันจะได้หลักทรัพย์ที่ดินหรือจะบุตรบริวารงานใหม่ๆหรือจะฐานใดฐานหนึ่งตรงนี้เราอ่านรวมๆไปแต่ว่ามันจะมาแค่อย่างเดียวนะไม่ว่าจะเรื่องเสียหรือเรื่องดีมันจะมาแค่อย่างเดียวแล้วตรงนี้เรามาอ่านที่กาลีอะไรของเขากาลีทานังเห็นไหมทานังกาลีทานังกาลีทายอย่างไรทานังกาลีเนี่ยหมายถึงว่าอะไรจะมีปัญหาเรื่องเงินหรือเสียเงินการเงินตรงนี้เหมือนกันเลยจะเสียปัญหาจะมีปัญหาเรื่องเงินหรือเสียเงินเพราะว่าการเงินของเขาเป็นดาวจันทร์เลข2เนี่ย นะแล้วก็สุภะเนี่ยสุภะเนี่ยเป็นสุภะกาลีอ่านอย่างไรได้ตำแหน่งไม่ถูกใจตรงนี้แล้วมันมีสีเห็นไหมสีไปเกาะข้างล่างเราต้องอ่านไปชนมันด้วยนะนี่เป็นดาวพฤหัสน้อยเป็นสีแล้วเรามาดูว่าดาวพฤหัสน้อยเป็นสีมันชิ่งไปจนตรงไหนมันชิ่งไปเจอเห็นไหมมันชิ่งไปเจอเลข2เลข2มี3ฐานนี่ไงมันชิ่งไปเจอเรามันก็คือมันคือได้ครึ่งเสียครึ่ง เราอ่านกาลีก่อนแล้วอ่านสีที่หลังใช่ไหมการเงินจะมีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมเนี่ยการเงินจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินแต่สีไปชนล่ะชิ่งไปชนเลข2อ่ะเลข2ตรงนี้สุภะเป็นสีสุภะเป็นสีจะทายอย่างนี้ว่าจะได้ไปต่างประเทศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและตรงนี้อีกต่างนะ ส่วนใหญ่น่าจะมาตรงการเงินการเงินเป็นสีคือจะมีเกณฑ์จะได้เงินนะเนี่ยการเงิน2ตัวมันเสียเงินมีปัญหาเรื่องเงินก็จริงแต่ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เงินนะจะได้เงินเนี่ยเพราะว่าสีนี่คือสิ่งที่ดีอ่ะตอนนี้เรามาอ่านสีกาลีแล้วนะเรามาอ่านอุตสาหะสิอุตสาหะเขาอยู่ตรงไหนอุตสาหะตรงดาวศุกร์เห็นไหมเลข6อุตสาหะตรงไหนอลิอุตสาหะอุตสาหะตกอลิหมายถึงอะไร อลิหมายถึงความเจ็บป่วยหนี้สินหรือว่าศัตรู ตรงนี้เราว่าคิดว่าอลิหมายถึงตรงนี้ก็ได้ด้วยว่าจะคิดจะเอาเงินคิดจะกู้เงินหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าอะไรอลินี่หมายถึงการกู้เงินด้วยนะการกู้เงินการเจ็บป่วยหรือศัตรูอะไรเงี้ยเนี่ยแสดงว่าเขาคิดจะเอาเงินกู้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ตรงนี้เป็นมัชฌิมาตรงนี้ทาสาหมายถึงงานส่วนรวมนะคะแล้วเรามาดูเราอ่านสีห้องนี้เราอ่านสีอ่านกาลีไปแล้วนะแล้วเรามาดูที่อุตสาหะแล้วก็มูละของเขาราหูของเขาเป็นมูละเห็นไหมมูละมันไม่ได้อยู่ข้างในนี้มันฐานใดในนี้มันก็เลยอ่านไม่ได้แต่ว่าราหูเป็นมูละก็ถือว่าดีนะแต่ถ้าราหูกาลีเนี่ยให้ระวังคดีความแต่ไม่ใช่ดวงนี้นะแต่พาอ่านเฉยๆแต่ดีว่าตรงนี้เขาไม่มีดาวราหูใต้ฐานบวกเลยนะ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะชิ่งไปอ่านตัวอื่นได้ แล้วเรามานับอายุจรของเขาสิอายุจรของเขาอายุ44ใช่ไหมเรานับอย่างนี้เลย7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 42และ43 44 44เห็นไหมเนี่ยเลขเนี้ยอายุตกตรงไหนตรงนี้คือดาวหินะนะอายุจรของเขานะเห็นไหมอายุตกหินะหมายถึงอย่างไร ให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยนะตัวเองเจ็บป่วยมีเรื่องเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าให้ระวังไว้นะปีนี้ยังเหลือปีนี้มันเท่าไหร่เนี่ยเหลืออีกหลายเดือนกว่าจะถึงวันที่1 ธันวานะเนี่ยเห็นไหมให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยไว้นะและตรงไหนทำไมมันชิ่งไปเจอฐานล่างเห็นไหมฐานล่างตรงนี้คือถ้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็ต้องลงไปข้างล่างฐานบวกด้วยฐานบวกเขาเป็นสีถ้าเจ็บป่วยก็ถือว่ารักษาหายเพราะอะไรสีมันไปชนด้วยเห็นไหมสีมันไปก็เนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็ถือว่าอายุของเขาตกตรงนี้แล้วมาอยู่ตรงฐานล่างตรงนี้อายุตกที่หน้าทายอย่างไรให้ระวังเจ็บป่วยหรือคนที่ป่วยหนักหรือว่าเจ็บป่วยหนักเนี่ย มันจะไม่ดีอะนะตรงนี้และตรงนี้ของเขาเป็นสีถือว่าดีถือว่าการรักษาหายเนี่ยใช่ไหมแล้วนี่นะเดี๋ยวเราจะพาอ่านตรงนี้เขาอายุ44ตกตรงนี้ใช่ไหมถ้าเลยวันที่1 ธันวาอายุจะ45 45ตรงนี้ดาวอังคารจะกาลีทันทีเลยนะเพราะอะไรถ้าอายุ45ตรงนี้บริวารอายุเดชศรีมูละอุสะมนตรีกาลีดาวอังคารกาลีเลยวันเกิดไปแล้วเนี่ยให้ระวังผ่าตัดอุบัติเหตุนะ เพราะ ดาวอังคารกาลีและดาวอังคารกาลีเขามาอยู่ตรงไหนอยู่ตำแหน่งไหน เลยมันเกิดไปแล้วตำแหน่งปิตาสหัชชะกัมมะ เลยมันเกิดไปแล้วนะไม่ใช่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะสับสนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เลยสอนให้ดูล่วงหน้าไปถ้าเกิดกัมมะกาลีเราทายอย่างไรกัมมะทากาลีเนี่ยการงานไม่โยกย้ายก็ลาออก ใช่ไหม เลยวันเกิดนะคะไม่ตอนนี้ถ้าตรงนี้งานยังทำอยู่งานยังเป็นบริวารกัมมะการงานดูก็คือจะดูเรื่องการงานการเงินความรักเห็นไหมตรงนี้ปัตตานีเป็นเดชถือว่าดีแหละคู่มีอำนาจเหนือเรานะเนี่ยเพราะคู่เนี่ยเป็นเดชแต่ตัวเองก็เป็นเดชด้วยนะเห็นไหมถือว่าตัวเองก็เป็นเดชก็คือ แข็งพอกันเลยอะ่ะเพื่อนลองไล่ลองเอาไปไล่นะคะเล่นดูว่าเล่นสีกาลีมูละอุสาหะ